กันที่จอมบึงราชบุรีนะครับ
ไฟจราจรปาก จุดหน้ามหาวิทยาลัยปากบึง
มางานวิ่งมาราธอนนะครับ
สี่แยกไฟ สี่แยกสัญญาณไฟจราจรปากบึงเลี้ยวขวาเพื่อบายพาสถึงวง
มารับบีฟนะครับคืนนี้เราพักค้างคืนอยู่ที่นี่นะครับ
โรงเรียนบางปูค่ะ ช่วงจากสามแยกด่านเขาตะโกถึงสามแยกวัดเปิดภัย
มารับบีฟนะครับท่านที่มารับบีฟนะครับ
และช่วงสามแยกวัดเปิดภัยถึงจุดตัดถนน
จอมบึงอันนี้เป็นบรรยากาศ วันที่สิบแปดนะครับ มารับบีฟ
ถ้ามาจากกรุงเทพหรือตัวเมืองราชบุรีหากถึงสี่แยกสี่แยกปากบึงก่อนตีสองสามารถจอดจุด
มารับบีฟ
ที หกถึง ที เก้าค่ะหรือ
อันนี้บริเวณจัดงานนะ
เลี้ยวขวาออกถนนบายพาสไปจอดณจุดจอด ที สี่ ที ห้า ที่อยู่ณบริเวณถ้ำจอมพลค่ะ หากถึงสี่แยกไฟ
อันนี้เวที
หากถึงสี่แยกปากบึงเวลาตีสองสามารถเลี้ยวขวาไปยังจุดจุดจอดรถ ที หนึ่งถึง ที ห้า ซึ่งอยู่ภายนอกในมหาวิทยาลัยค่ะ ถ้าถ้ามาจากตำบลด่านเขาตะโก หากถึงแยกด่านเขาตะโกก่อนตีสองสามารถจอด
อันนี้ถ้วยรางวัลนะ
จอดรถไปยังจุด ที สี่ถึง ที ห้าค่ะ หากถึงแยกด่านเขาตะโกหลังเวลาตีสองให้เลี้ยวขวาเพื่อไปยังจุดจอดที
ถ้วยรางวัลของการแข่งขันวันนี้โก สวยงามมากเลย
หกที เจ็ด ภายในมหาวิทยาลัยได้ค่ะ ถ้ามาจากอำเภอสวนผึ้งหากถึงแยกด่านเขาตะโกก่อนเวลาตีสองสามารถจอดรถไปยังจุดจอด ที สี่ และ ที ห้า ได้ค่ะ หากถึงแยกด่านเขาตะโกหลังเวลาตีสองให้เลี้ยวขวาเพื่อไปยังจุดจอด ที หก และ ที เจ็ด ค่ะ
นี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ
และพรุ่งนี้นะครับ
รับบีบตรงไหนครับ
การปล่อยตัวนักวิ่งครับเริ่มปล่อยตัวตอนประมาณ
รับบีบตรงไหนครับ รับบีบตรงไหน
นะครับ
ตรงข้ามทางม้าลายไปเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปเรื่อยครับ
ส่วนน้ำมาราธอนนะครับจะเริ่มปล่อยตัวช่วงตีห้า
นู่นนะ ครับขอบคุณอันนี้จุดประชาสัมพันธ์นะโครงการ
ส่วนมินิมาราธอนนะครับจะเริ่มปล่อยตัวตอนหกโมงนะครับโดยจุดปล่อยตัวนักวิ่งนะครับ จะอยู่บริเวณด้านหน้าตึกอำนวยการนะครับ
นี่ข้ามทางม้าลายนะข้ามทางม้าลาย ไปรับบีบเพื่อวิ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
และวันนี้นะครับเรามีตลาดเขียวอยู่หน้าตึกมนุษยศาสตร์
นี่ไม่รับ
และจตุจักรเรามีของกินมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นยำมะม่วงสลัดผลไม้ ขนมจีนแมลงทอด
ศูนย์อาหาร
ผักดอกบัวผลไม้แปรรูปและไปเดินชมได้
รับบีบเรียบร้อยแล้วล่ะครับ โอ้โหได้รองเท้ามาคู่หนึ่งอ่ะเขาแจกรองเท้าอ่ะ อันนี้ครับ ร้านอาหารของกินมากมาย เรากำลังจะเดินไปรับบีฟนะครับ มีบรรดานักวิ่งครับ เนี่ยนักวิ่งอันนี้ตากล้องอะไรครับวันนี้
บิ๊กมีครับผม
บิ๊กมีนะพรุ่งนี้นะ
อย่าลืมไปเหมาเมานะครับ
เหมาเหมาเหมาเท่าไหร่เอ่ยบิ๊กมีพรุ่งนี้
ราคาไม่น่าเท่าไหร่
นี่อ่าเดี๋ยวแจกกับน้องหน่อยพี่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่กำลังไลฟ์สด
โอ้ขอบคุณครับพี่
นักวิ่งสังกัดอยู่สองพันกว่าคนวันนี้มากี่คนไม่รู้อ่ะ อยู่ในเพจ
ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวไปติดตาม
บิ๊กบิ๊กมีนะ
ครับผมบิ๊กมี
มันมีช่องอ่า YouTube ด้วย Channel อันนี้ บรรดานักวิ่งของเรา
สองสามสี่ห้าครับสวัสดีทุก
นี่มาจากไหนมารับบีบอะครับ
ครับมาจากเมืองกาญครับ
ท่านครับนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับนักวิ่งและผู้ติดตาม
เมืองกาญโอ้ไม่ไกลเลยนะ ผมจากนครปฐมครับ วิ่ง
อ๋อ
ทุกเครือข่ายที่
กิโลครับเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดครับ
เกี่ยวข้องกับงานสสจมาราธอน
ยี่สิบเอ็ดโอ้ฮาล์ฟมาราธอนเลย
เคยมามาราธอนละครั้งหนึ่ง
ครั้งที่สามสิบแปดทุกท่านเลยครับนะ
นั่นเลย ค่ะเคยทำเท่าไหร่
ตอนนี้ก็
อันนี้แจกไว้อะ
เวลาบ่าย
อ๋อครับ
แนะนำตัวอันนี้ช่อง YouTube แล้วก็
สองสี่สิบหกนะ บ่ายสองสี่หก
กลุ่ม
อากาศที่ดี
กลุ่มนักวิ่ง
มาราธอน
อากาศที่ดีนะครับอากาศที่
สามชั่วโมงสามสิบสองครับ
โอ้สุดยอด
ดี นะครับเอ่อพรุ่งนี้นะก็คาดว่า
มาราธอนนะนะ
ครับ
จะตอนเช้ามืดเนี่ยอากาศก็น่าที่จะ
โอ้สามชั่วโมงนี้ไม่ธรรมดานะในเพจไหน
เอ่อเย็นสบายๆนะ
เพจประมาณเพจห้า
เพจ
แต่
แต่
ห้า
ว่าแต่ว่ามันหนาว
เมื่อเช้าเนี่ยสังเกตตอนเก้า
มันหนาว
ปีปีแล้ว
โมง
ไปไปวิ่ง
หนาวมาก
กว่าเนี่ยแดดมาแล้วนะ
ที่ไหนอะ ที่นี่ป่ะ
ที่นี่ครับสองปีที่แล้ว
แดดมาแล้วนะครับ
สองปีแล้วหนาวมาก
เพราะฉะนั้นท่านที่วิ่ง
หนาวหนาว
อันอันนี้ร้อนยังเลย
ได้ที่สองจุดหนึ่ง
ใช่
แต่เช้าเช้า
เก้าห้านะครับ
ตอนเช้าหนาวครับ
จะเย็น
ก็ cut off ก็เจ็ดชั่วโมงนะฮะไปที่สาม
แต่ออกไปข้างนอกมันมันไร่อ้อยอะไรมันเยอะ
ใช่ใช่
มันจะเย็นมาก
เล่น
วันนี้ฮาฟแค่นั้น
ความที่
ครับ
พรุ่งนี้
ต้องการไปถึง
เดี๋ยวมาพา
ได้ได้
มหาลัยนะครับนะเอากลับมา
ลากน้องๆหน่อย
ได้มามาเป็นทีมใช่ไหมครับ
ถึงมหาวิทยาลัยแล้วนะครับนะ
มาเป็นทีมแต่ตอนนี้ยังไม่เจอกันเลย
ทีนี้ครับที่มาถึงนะท่านใดที่ยัง
ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวไปรับบีฟเนาะ
ไม่ได้ทำพานะครับ
ครับครับ
โอเคสวัสดีครับ
รบกวนนะ ตรงเข้ามาเลยนะครับนะเดี๋ยวไปที่เต็นท์
ด้านนักวิ่งของเรานะครับมารับบีฟ
ที่ขวางถนนนั่นอยู่นะ ทำพาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าสู่เต็นท์รับบิ๊กรับเสื้อนะครับนะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ส่วนท่านใดที่ทำพระมาแล้วก็ตรงเข้าไป
อันนี้ขายอะไร
รับบิ๊กรับเสื้อ
ขายน้ำมะพร้าวนะ
ได้เลยครับนะจำแนกเป็นสองส่วนครับ
หวานหรือเปล่า หวานเหมือนคนขายไหม
สิบเค ฮาฟมาราธอนแล้วก็มาราธอนนะมาราธอน
อันนี้รับอะไรอ่ะ
ก็
Pass how to together for scan
ยินดีต้อนรับ ทุกท่านนะครับนะฮะ ในสนามวิ่งของสสมาราธอนครั้งที่สามสิบแปดนี้นะฮะ
ถามถามถามอะไรได้นี่
เส้นทางวิ่งเป็นเส้นทางเดิมนะครับ เส้นทางวิ่งนะ ใช้เส้นทางเดิมนะครับขอบคุณครับผมมาแล้ว
อ่าเอารถมา เดี๋ยวเรามารับบีบกัน รับบีบรับบีบ
ไอ้ตรงที่กินที่ รับลงนะ เออเดิน
รับบีบกัน วันนี้มารับบีบ มาราธอนนะ ต้องเข้าแถว มีนักค่ะ อันนี้รับวิ่ง สิบกิโลเมตรนะครับ สิบกิโลเมตรนะครับ อันนี้ฮาล์ฟมาราธอนนะครับ มารับบีบกันสวัสดีครับ อันนี้ฮาล์ฟมาราธอน โอเค อันนี้มาราธอนครับ คึกคักมากๆเลยนะครับเนี่ย
ให้เราเช็คว่าอะไรที่มันไม่
ค่ะ นักวิ่งนะคะที่เข้ามาในงานสสสจอมบึงมาราธอนของเราแล้วนะคะ
อันนี้มาราธอน
เตรียมคิว อาร์ code มาหรือยังคะถ้ายังไม่ได้เตรียม คิว อาร์ code นะคะหรือซี
คิว อาร์ code
ดี เอ็ม Pass นะคะสามารถหยิบบัตรประชาชนขึ้นมาค่ะแล้วเดินตรงเข้าไปนะคะ
คิว อาร์ code เตรียมไง ต้องบัตรประชาชนขึ้นมา
ตรงบูธสีขาวได้เลยนะคะ เราจะมีน้องๆให้บริการนะคะ คอยปริ้น ซี ดี เอ็ม Pass นะคะ หรือปริ้น คิวอาร์
ขึ้นมา
code ให้ท่านนะคะ ก่อนที่จะไปรับเสื้อนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เตรียม คิว อาร์ code มานะคะ ขอให้เดินตรงไปที่เต็นท์สีขาวนะคะนำบัตรประชาชนไปยื่นให้น้องได้เลยนะคะก่อนจะไปรับเสื้อค่ะ
เป็นสีขาว ยื่นไหนนะ
เพื่อความรวดเร็วนะคะ
ไปยื่นที่ อะไรนะยัง
นะครับก็
ต้องพา
นักวิ่งนะครับที่เดินทางมาถึงนะครับอย่างที่น้องได้นำเรียนไปนะ
ต้องพาสก่อนแถวตรงไหนเนี่ยแถวโน้นต้องไปทำพาสก่อนนะครับถึงจะมารับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้ทำพาร์ทนะครับรบกวนท่านไปทำพาร์ทก่อนนะครับ
ใครที่จะมาลง
ทำพาร์ทตรงไหนครับท่านเดินตรงเข้ามาจะมีเต็นท์ขวางถนนท่านเลยครับนะ
ทำพาสที่เต็นท์สีขาว
ท่านไปทำพาร์ทที่เต็นท์ขวางถนนท่านนะทำพาร์ทเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็ไปจุดรับเสื้อ
ทำพาสรับบีบ
รับ bib นะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหอประชุมพระนะด้านหน้าหอประชุมนะครับนะก็มีทั้งหมดอยู่ยี่สิบสองช่องเลยครับ
ทำพาสรับบีบนะครับ ทำพาสรับบีบ
ครับผม
นะ นะครับ
ทำพาสไปรับบีบนะ ได้ไหมครับเจอไหม ฝั่งนู้นเลยครับ
นะครับ อ๋ออันนี้ตรงถ่ายรูปกับบิ๊กตัวเอง
ถ่ายรูป อ๋อเดี๋ยวต้องถ่ายรูปสักหน่อย เช็คอิน
ใช่ครับ
ยังไม่แจก ก้าไม้โอ้นี่มีอะไรเยอะแยะเลยแจกอะไรมากมายครับ
แจกแล้วนะครับ
วันนี้วันนี้ยังไม่แจกหรือแจกแล้ว
แจกแล้ว
โอ้ยังไม่ทันอะไรแจกแล้วโอ้ยสุดยอดนะจอมบึงมาราธอนนะครับ นี่ตอนนี้มีคนติดตามอยู่
เรียบร้อยครับ
แปดหมื่นกว่าคนโอ
มานะครับนะ
้
นักวิ่งมาราธอนครับพรุ่งนี้ตีสามปล่อยตัวนะครับพรุ่งนี้ตีสาม
โอเค
ตัวครับนะ ถนนเราปิดตีสองนะตีสองเนี่ยเราจะถนนนะครับเราจะเริ่มปิดถนนตรงบริเวณสี่แยกไฟแดงปากบึงนะครับนะซึ่งห่างจากมหาวิทยาลัยประมาณสามกิโลเมตรนะครับตรงนั้นเนี่ย
รับบีบ เดี๋ยวเราลงสิบโลนะวันนี้
ตรงเลยนะจะเป็นตีสองนะครับ
มินิ
เพราะ
มินิมินิ
ใช่แล้วค่ะถนนนะคะตรงแยกปากบึงของเรานะคะ หรือจุดสังเกตง่ายๆค่ะ ถ้าเห็นปั๊มบางจากนะคะ ที่เรามาจากในเมืองนะคะ จุดตรงนั้นนะคะ เราจะปิดตอนตีสองนะคะ ถนนตรงนั้นค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ วิ่งระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลกับวิ่ง สิบ กิโลนะคะ ขอให้ท่านเผื่อเวลาด้วยนะคะ เผื่อเวลาจากจุดจอดรถด้วยนะคะ เราจะมีเอ่อเมื่อปิดถนนแล้วนะคะ เราจะมีป้ายนะคะ บอกว่าให้ท่านไปจุดจอดรถตรงไหนนะคะ พี หนึ่ง พี สองนะคะ ซึ่งจุดจอดรถนะคะ เราจะมีให้บริการรถรับส่งนะคะ มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถเอ่อรถขนส่งนะคะ ที่ให้บริการรับส่งนะคะ แต่ขอให้ท่านเผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะ ในการขนส่งค่ะ ท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สอบถามกับน้องๆนักศึกษาของเราได้เลยนะคะ ที่ถือป้ายอาร์คมีนะคะดูน้องๆดูจุดไหนนะคะ ที่มีป้ายคำว่าอาร์คมีสามารถสอบถามน้องๆได้ทุกคนเลยนะคะ
ได้เลยนะครับนะก็ท่านที่วิ่งมาราธอนเนี่ยปล่อยตัวที่สามเนี่ยไม่เกินตีสองเนี่ยท่านต้องเข้าจุดจอดแล้วนะครับนะท่านนำรถมาเนี่ยท่านต้องเข้า
ตัวใหญ่ยังเลยอ่ะ
นะครับ
พี่ตัวเล็กนิดเดียวแต่มันหมดแล้วอ่ะลง
แล้วก็จะมีของพิเศษนะ ครับ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
มีของพิเศษเนี่ยก็จะ
ใหญ่มากเลยตัวนิดเดียวเองใส่ได้ไหม
เช็คอินนะฮะแล้วก็เข้าบล็อกกันนะครับว่าเราอยู่
มีเล็กมี
A B C นะครับนะ เข้าบล็อกที่ไหนเช็คอินที่ไหนครับในสนามฟุตบอลนะฮะ ไปเช็คอินที่ในสนามฟุตบอลนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีโรงโยพรทิพย์นะนำทุกท่านเนี่ยนำออกจากสนามฟุตบอลนะครับแล้วก็ไปที่จุดปล่อยตัวครับจุดปล่อยตัวก็คือบริเวณด้านหน้าจุดอำนวยการคือถนนเส้นกลางของมหาวิทยาลัยนะครับนะ
เสื้อนะครับ ใหญ่มาก มันหมดอ่ะ สมัครวันสุดท้ายพอดี วันที่สิบ พอดี ก่อนหมดเขต
ปล่อยตัวตีสามเป๊ะตีสามเป๊ะเลยนะครับนะ เส้นทางวิ่งนะก็เป็นเส้นทางเดิมนะครับออกจากมหาวิทยาลัยไปจุดสตาร์ทนะครับมุ่งหน้าไปที่อำเภอจอมบึงนะครับนะไปตลาดจอมบึงนะวิ่งตรงไปที่สี่แยกไฟแดงปากบึงนะ
ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว นี่บรรยากาศ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ
นี่รับบีฟยังครับ
ท่านเลี้ยวซ้ายออก
เรียบร้อยครับผม
มาจากไหนครับเนี่ย
บายพาสนะครับ
มาจากสมุทรปราการครับผม
แล้วก็วิ่งไปประมาณกม
ฮะ
สมุทรปราการครับ
เจ็ดถึงแปดนะ
โอ้มาสมุทรปราการแนะนำตัวหน่อย
ท่านจะเจอวงเวียนอยู่หนึ่งวงเวียนท่านชิดขวาเลยครับนะเราวิ่งขวาตลอดนะครับนะ
นี่ครับ ไลฟ์สดอยู่ เอาวันนี้วิ่งกี่โลครับ
วันนี้วิ่ง half ครับผม
ขาไปนะ
ฮาล์ฟมาราธอน
ชิดขวาตลอดนะ
ครับผม
โอ้
วิ่งผ่านวงเวียนแรกไปปุ๊บนะอีกประมาณ
ดูน่าจะขาขาแรงอยู่นะ
ก็ไม่แรงครับไป
สามกิโลท่านเจอ
กี่กี่
เรื่อยๆครับ
อีกหนึ่งวงเวียนนะ
ฮาล์ฟนี่สักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ชิดขวาอีกครับนะชิดขวาอีก
เกินครับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องสิบโลนะ
แล้วก็วิ่งยาวไปนะฮะ
อ๋อสิบโลก็
สิบ
ยาวไปถึง
ประมาณถ้าสิบโลวิ่ง
สี่สิบห้า
ตำบลเบิกไผ่
ก็ชั่วโมงชั่วโมงห้าสิบอะครับ
ผ่านอบตเบิกไผ่นะครับ
โอ้ยใช่
เดี๋ยวก็ธรรมดาครับไม่แรงครับ
วิ่งต่อจากเบิกไผ่ปุ๊บท่าน
ไม่แรงแต่
ถ้าแรงๆก็น่าจะชั่วโมง
จะเจอวัดเบิกไผ่ ท่านวิ่งเข้าซุ้ม
ยี่สิบกว่าครับ
เพื่อสุขภาพเนาะ
วัดเบิกไผ่ นะ
ครับเพื่อสุขภาพครับวิ่งเพื่อสุขภาพครับ
ก็จะมีสนามบอกตลอดนะ
ครับ จาก
ครับผม
วิ่งผ่าน
สมุทรปราการนะ
ครับผม
ซุ้มวัดเบิกไผ่วิ่ง
สวัสดีครับ
ครับผม
ตรงไปที่อนามัยหนองปลือ
แค่นี้ก่อน
นะ ตรงอนามัยหนองปลือจะเป็นสามแยกท่านชิดซ้ายนะ
เนี่ยครับเป็น YouTube อยู่
ท่านเลี้ยวซ้ายนะครับมีป้ายบอกนะเลี้ยวซ้ายไปผ่านวัด
ขอบคุณครับพี่